สวัสดีครับ กลับมาแล้วช่อง Mild Whiskey ครับผม กลับมาเกม Royal Casino อีกแล้วครับผม เอ่อ ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปไปสองวันครับผมพอดีว่าทำธุระครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนปั๊ม วี พี แล้วครับผม เอ่อสำหรับผู้เล่นใหม่อย่าลืมกรอกโค้ด พี เอ็ม ซี ขวามือบนเพื่อรับ หนึ่งแสน ชิปฟรีนะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวแทนรอยจากผมด้วยนะครับผม ตัวแทนรอยจากผมก็ได้รับชิปทุกอาทิตย์นะครับผม ฟรีๆเลยนะครับ อย่าลืมกรอกโค้ด พี เอ็ม ซี กันด้วยนะครับเพื่อน อันนี้จะให้ดูประวัติการส่งชิปนี่ครับ นี่คือประวัติการส่งชิปครับ ตอนนี้มันสอนปั๊ม วี พี แล้ว ไม้เกมมีปลาสองคนนะครับเพื่อนเลือกปืนครับผม อันนี้มาที่ห้องแรกครับ เอาสักสามสิบพอยิงไปทางไหนทางหนึ่งครับ เห็นไหมครับ จะแตกดีมากเพื่อน แต่แนะนำให้ยิงแบบน้อยๆนะครับ ไม่ต้องยิงเยอะครับ ยิงเยอะมันมันไม่ค่อยแตกครับ ยิงแบบน้อยๆเนี่ย ปั๊ม วี พี ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีแจกบัตรทรูกันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้จะผม V วี พี สามนะครับ ขึ้นมา วี ไอ พี เก้า แล้วครับผม ใช้เวลาปั้นแค่ไม่ไม่ไม่ถึงเดือนนะครับ จากจาก วี ไอ พี สาม มาเป็น วี ไอ พี เก้า ครับ ใช้เวลามันประมาณสองเดือนกว่าๆมา วี พี เก้า แล้วได้ครับ คูณเท่าไหร่เอาคูณสามร้อยครับเพื่อนเอ่อผมแนะนำให้ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้สักสองถึงสามชั่วโมงนะครับ วี พี มันจะขึ้นง่ายมากครับสำหรับเกมนี้ เออเดี๋ยวจะมาสอนวิธี ไอ้แลกบัตรทัวร์นะครับเพื่อน เดี๋ยวคลิปหน้าก่อนครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งได้มา สี่สิบ เอ็ม ครับผม ถอนออกแล้วครับ จะมาที่แบบ ชิปน้อยๆแบบเนี้ยครับ มันจะแตกดีกว่า อย่างที่บอกผมเคยเอามา สามร้อย เอ็ม ไม่แตกเลยครับ สามร้อย เอ็ม ผมบอกเลยว่าไม่แตกครับ หมดครับผม สามร้อย เอ็ม หมดครับ อันนี้นอกจากปั๊ม วี พี มันยังปั๊มไอ้แต้มตัวนี้ด้วยครับ จงแต้มแจ็คพอตเนี่ยครับ ยิงไปเรื่อยแบบนี้มันก็เห็นไหมครับ มันจะปั๊มไอ้แต้มแจ็คพอตไปเรื่อย ไปเรื่อยครับ มันก็ปั๊มแจ็คพอตไป แต่แต่ วี พี มันจะขึ้นช้านิดหนึ่งครับ มันต้องใช้เวลาหน่อย กว่าผมจะ วี พี เก้าได้มันก็ ใช้เวลา สองสาม เดือนเหมือนกันครับ ไปเรื่อยครับผม แนะนำให้ยิงสักสองถึงสามชั่วโมงนะครับ เอาวันนี้ยิงให้ดูเรื่อยเลยอ่ะ สองสามชั่วโมงวันนี้ว่าง ดูว่าจบที่เท่าไหร่ สักสองชั่วโมงไปแล้วเนี่ย เอาได้มังกรแดงด้วยเอาเป็นไง อย่าไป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  อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป กี่นาทีแล้วเนี่ย กี่นาทีแล้วเนี่ยเพื่อน โหกี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวแจ็คพอตถึงก็ หกพันเดี๋ยวผมพอเลยดีกว่า ให้แจ็คพอตถึงหกพันก่อนเดี๋ยวผมพอเลยดีกว่า ร้อย ร้อยแจ็คพอตถึงหกพันก่อนเดี๋ยวพอเลย ดูว่าจะถึงหรือเปล่า ดูว่าจะถึงหกพันหรือเปล่าแจ็คพอต ไปเรื่อยครับผม ใกล้แล้วใกล้ถึงหกพันแล้วแจ็คพอตใกล้แล้วใกล้แล้วครับ หกพันยัง อ้าวยังอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้ว อย่าตึงได้ไหม อย่าตึงกับฉันเลยได้ไหม อ่า เปลี่ยนน้ำ อ่างั้นพอแค่นี้ดีกว่าเพื่อน พอก่อนดีกว่า เห็นไหมครับ วี พี ก็จะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะนี่ขนาดเล่นแป๊บเดียวนะเพื่อน จริงๆแล้วผมไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ ผมสามารถรับชิปฟรีๆได้ทุกวันอยู่แล้วครับผม แต่นี่มา สาธิตเล่นให้เพื่อนดูเฉยๆครับ เพื่อเป็นแนวทางครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่อย่าลืมกรอกโค้ด พี เอ็ม ซี ขวามือบนเพื่อได้เป็นตัวแทนเราอย่างผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สวัสดีครับ